อ่าให้มันมีระเบียบในชีวิตนิดนึง แล้วก็ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เอ่อเอาชีวิตรอดสกายบล็อกนะฮะ <laughs> เปิดคลิปแม้ยังไม่เข้าเซิร์ฟเวอร์เลย วันนี้นะฮะ เราก็ได้ค้นพบกับวิลเลเจอร์นะฮะ ขาย Silk Touch ฮะ จองเลยสิฮะ รออะไรนะฮะ Silk Touch เลยนะอ่าเก็บเอาไว้นะฮะ ส่วนพวกตัวที่เหลือนี้นะฮะ คือมันเหมือนกับประท้วงขึ้นราคานะฮะ เนื่องจากว่าเอออาจจะชีวิตคับแคบแออัดเกินไปหรือเปล่านะฮะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็เหมือนกับว่าฟาร์มนี้มันเหมือนจะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ เนื่องจากว่าเอม อาจจะให้พื้นที่น้อยเกินไปนะฮะ ในอนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง โดยการที่เราอาจจะยุบจากห้องเนี้ย แล้วเราก็แบ่งให้พื้นที่มันเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เพื่อให้มันมีที่วิ่งเล่นมากขึ้น ก็อาจจะเป็นอย่างนั้น หรือไม่ก็เห็นไหมราคาค่อนข้างจะแพงนะฮะ อันนี้แพงหูฉีกเลยนะฮะ ก็นะฮะ คิดว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นเอ่อ abandon shop แล้วกันนะฮะ เป็นเอ่อร้านค้าที่ถูกทิ้งร้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ถามว่าตรงนี้ยังใช้อยู่ไหมยังใช้อยู่นะฮะ ในส่วนของด้านบนเนาะ แต่ในส่วนของแต่ละชั้นอะไรอย่างงี้อาจจะลดความสำคัญลงหรือถึงอาจจะไม่ใช้เลยก็ได้นะฮะ กะว่าเราจะไปหาเกาะใหม่ และสร้างเป็นพื้นที่โล่งๆเลยนะฮะ คือแบ่งห้องคล้ายๆกันเลยฮะ แต่เพียงแค่ว่าคราวนี้เนี่ยจะเว้นหลังคาให้มันโล่งๆ หรืออาจจะทำเป็นโกดังแบบหลังคาสูงๆ อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะ ก็กะว่าจะย้ายไปที่อื่น เนาะเนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยเหมือนจะไม่ได้ผลละ ถ้าจะย้ายอะไรออกมาอีกมันจะเป็นแบบความยุ่งยากเข้าไปอีกนะฮะ ดังนั้นแล้วเราคิดว่าจะเอาวิลเลจเจอร์จากข้างบนนั้นนะที่ขยายพันธุ์แล้วเนี่ยเอามาไว้ที่อื่นแทน อาจจะสร้างเป็นเกาะนี้หรือไปเกาะตรงนู้นเพื่อให้มันไกลๆกันหน่อย อ่ะ แล้วก็จะสร้างเป็นร้านค้าร้านใหม่เลย แล้วก็อาจจะเน้นแค่ librarian กับตัวของเอ่อ cleric ที่เป็นนักบวชนะฮะ เนื่องจากว่าเขาขายเอ่อ enchant old bottle ด้วยนั่นเองนะฮะ เราก็จะได้ซ่อมของได้ แล้วก็ตัวของ librarian เนี่ยเราก็จะได้มีสมุด enchant ต่างๆด้วยนั่นเองนะฮะ และหลังจากนั้นฮะเราก็จะไปสร้างฟาร์มเหล็ก แต่ฟาร์มเหล็กเนี่ยอาจจะย้ายคนละทิศกันนิดนึง เนื่องจากว่าไม่งั้นถ้ามันอยู่ใกล้เกินกันไปเนี่ยนะฮะ มันจะกลายเป็นแบบเออเหมือนกับหมู่บ้านเดียวกันแล้วอาจจะไม่ได้ประสิทธิภาพที่ดีพอนั่นเองนะฮะ ดังนั้นอาจจะย้ายไปที่อื่น จะย้ายไปที่ไหนเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันอีกทีนะฮะ แต่ในวันนี้เข้าเรื่องของเรากันดีกว่า เออหมายถึงว่าเมื่อกี้นี่คือพูดออกมานี่คือนอกเรื่องหมดเลยใช่ไหมใช่ฮะ มันเป็นการอัปเดตโอ้ <laughs> นะ อ่ะโอเค อันนี้คือฟาร์ม sugar cane อู้ปุ๊บปุ๊บตบปั๊บดูมีประสิทธิภาพขึ้นมาทันทีนะฮะ อันนี้ก็คือฟาร์ม sugar cane ที่เราได้ทำกันใน อี พี ที่แล้วนะฮะ ซึ่งเออเราทำแค่ชั้นนี้ถูกไหม แล้วก็ด้านหลังก็ทำแล้วโอ้ โอ้ มันเก็บเกี่ยวแล้วเหรอ อ๋อ ด้านหลัง ด้านหลัง น่าจะเป็นด้านหลังนะฮะ แต่ว่าด้านหลังนี่เราเข้าไม่ได้นะฮะ ไม่มีทางเข้าที่ถูกต้องก็คือต้องเจาะนั่นเอง คือจริงๆแล้วฟาร์มนี้ไม่มีทางเข้านะฮะ ถ้าพูดตรงๆเนาะ ซึ่งเราได้ทำด้านหน้าด้านหลังไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็ได้ไปทำเอ่อด้านหลังมาหลังไมค์อะนะฮะ เอ้ยไม่ใช่ ทำชั้นสองมาหลังไมค์อะนะฮะ เนี่ย เออ มันก็อย่างเงี้ยแหละนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูชั้นสองแล้วกัน สักครู่ฮะ สักครู่ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องกลับบ้านก่อนไปเอาแบบแลดดง ladder อะไรอย่างงี้นะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวปีนขึ้นไม่ไหวนะฮะ มันสูงเกินไปนะฮะ นี่ก็คือ อู้ อู้ ได้ผลผลิตด้วย อู้ นะฮะ ก็เป็นฟาร์มที่อัตโนมัติที่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะฮะ เนี่ย เราก็ทำ copy วงจรขึ้นมาให้มันคล้ายๆกับ เอิ่ม ชั้นหนึ่งอะนะฮะ อ่า ถ้าจะเจาะลงมาให้ดูสักนิดนึง อ่า เราจะอุดตัวเองทำไม อ๋อ มันก็ออกทางนั้นไม่ได้ เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ บล็อกน้ำแข็งให้มันลอดผ่านไอเทมขึ้นไปได้ แล้วก็เข้ารางน้ำเดียวกันเนี่ยนะฮะ แต่จะสังเกตว่าด้านหน้า โอ้โห ปิดสวยงามมาก ทำไมด้านหลังมัน เอิ่ม มีรูโบด้วยนะฮะ ก็ประหยัดงบประมาณนะฮะ คือด้านหลังเราไม่จำเป็นจะต้องเอาไปโชว์ใครเห็นไหม ก็ติดอะไรอยู่แล้ว คือถ้าเอาไปแปะกระจกมันไม่คุ้มอะฮะ ข้างหลังมันไม่มีใครอยู่ เข้าใจไหม ให้อากาศมาดูเหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็ไม่คุ้ม ดังนั้นก็เลย ปล่อยโล่งๆ จริงๆแล้วอยากให้มันสวยกว่านี้ก็ควรที่จะแบบเอา observer มาวางข้างหน้าด้วยนะฮะ ถึงแม้ว่าเอามาวางมันจะไม่ค่อยมีประโยชน์ก็ไร เอ่อ ก็เท่าไหร่อะนะฮะ แต่ว่ามันก็เพื่อความสวยงามให้มันดูเป็นระเบียบ แต่ว่า อืม ประหยัดงบประมาณนะฮะ เนื่องจากว่างบประมาณเราต้องใช้เงินซื้อ เออ นะ โอเค graceful landing ด้วย อ่ะ โอเค อุด อุด โอเค ในวันนี้ถามว่าทำอะไรนะฮะ เราจะมาต่อวงจรน้ำอันนี้ให้เสร็จกันนั่นเอง เราจะมาทำ เอ่อ จะถามว่าทำเครื่องคัดแยกเหรอ มันก็ไม่ใช่นะฮะ ใครมันจะมาทำเครื่องคัดแยกถูกไหม คือจริงๆแล้ว เออ เราได้ทำการคิดคอนเซปต์ของเกาะอันนี้ขึ้นมาใหม่แล้วนะฮะ คิดคอนเซปต์ตอนใกล้จะ อี พี เออ แก่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อี พี แก่ เออ ไม่มีนะฮะ พูดเล่นนะฮะ ก็คือ อี พี มากแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ เพิ่งมาคิดได้นะฮะ ก็คือเราจะทำคอนเซปต์ที่เรียกว่าเกาะ คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า Skyblock เนี่ยนะฮะ มันมีทรัพยากรที่จำกัด ไม่สามารถที่จะขุด redstone ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คอสก็แบบมีจำกัด ถึงแม้ว่าอาจจะทำฟาร์มตัวนั้นอะอะไรนะ เอ่อ ฟาร์ม cobblestone generator นั่นน่ะนะฮะ แล้วมันจะมีแบบสุ่มบล็อกต่างๆออกมาก็ตามนะฮะ แต่ว่ามันก็ไม่ทันใจอยู่ดีนั่นเองนะฮะ คือเอาเรียกได้ง่ายๆว่ามันมีทรัพยากรหลายๆอย่างที่ค่อนข้างจะจำกัด เราก็เลยต้องทำการ เอ่อ ซื้อกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็คือจ่ายเงินดูดเงินตัวเองออกแล้วก็เสกไอเทมมาอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็เป็นการจ่ายเงินไหม เออ นะฮะ แล้วก็คิดว่าถ้าเรายังทำอย่างนี้ต่อไปเนี่ย เราคงไปไม่ถึง หนึ่งหมื่น ดอลลาร์แน่นอน ถ้าดูเงินจำนวนเงินตอนนี้เนี่ยนะฮะ เอ่อ มี สามพันเจ็ดร้อยสามสิบ คิดว่าคงไปไม่ถึง หนึ่งหมื่น แน่นอน เนื่องจากว่าระบบ Quest ตอนนี้มันได้เจ๊งบงไปแล้วนะฮะ หลังจากที่อัปเดตมาเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดสี่ อัปเดตตัวของ plugin อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็เจ๊งไปเลยนะฮะ คือถามว่าเจ๊งยังไง คือตอนแรกก็คุณผู้ชมถ้าดูมาตั้งแต่แรกก็จะรู้อยู่แล้ว มันเจ๊งอยู่แล้วนะฮะ ก็คือส่งปุ๊บมัน มันไม่ไปอะนะฮะ คือมันได้ของแต่ว่ามันไม่ มันไม่บอกว่า โอเค complete อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าเราจะทับ เออ คือทุกทีเนี่ย เออ ถ้าเอ่อคำสั่งอะไรนะ อ๋อ ถ้าทุกทีเนี่ยเราก็จะแบบเอ่อเอ่อ complete user challenge อย่างเงี้ย แต่ตอนเนี้ยฮะ คือทุกทีมันจะกดเข้าไปได้แล้วก็ไปติ๊กถูกได้ อันไหนที่เราทำแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบ <laughs> นั่นแหละฮะ คือมันเจ๊งไปแล้วนะฮะ กดแล้วมันไม่ไปอะนะฮะ ดังนั้นแล้วเอิ่ม สงสัยว่าเราคงไม่ได้บินแน่นอนนะฮะ ชาตินี้ เราก็เลยอยากจะมีแบบ วิธีบินแบบใหม่ ก็คือไม่ต้องใช้เงินละ เราจะให้เลเวลเกาะของเราเนี่ยถึง สี่ร้อย แล้วกัน อ่า ถึง สี่ร้อย เมื่อไหร่ปุ๊บเราจะบินได้ อะไรอย่างนี้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวก็รอดูกันต่อไปนะฮะว่าเราเนี่ยจะถึงเลเวล สี่ร้อย เมื่อไหร่ แต่วันนี้ฮะเรามาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่า แต่เนื่องจากว่าทรัพยากรของ Skyblock เนี่ยมันจำกัด เราจะไปแบบไปสร้างเยอะ โอ้โห หรูหราหมาเห่านะฮะ <laughs> แบบ เอ่อ เอาชีวิตรอดซีซั่นสิบเอ็ด มันก็คงไม่ได้นะฮะ คุณผู้ชมพร้อมที่จะ แบกรับสิ่งเหล่านี้หรือยังนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วก็ แต่ตอนนี้ยังไม่พร้อมฮะ <laughs> ยังไม่พร้อม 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 เออ นี่นี่นี่อ่ะ เราแบ่งไว้เท่านี้ อ่ะ ให้มันมีระเบียบในชีวิตนิดนึง แล้วก็ โอ้ โอเค โอเคมี โอเค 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 มันได้กล่องที่แบบมีของไม่เยอะ โอเค โอเคเลย โอเค โอเค เยี่ยมไปเลย อ่า โอเคนะฮะ อ่ะ เราก็มาต่อกันได้ โอ้ แล้วเราจะวางทำไมเนี่ย หรูหราหมาเห่าอย่างเงี้ย <laughs> นะ ทำทำไมก่อน โอ้ย จริงๆแล้วแบบล้อมเกาะขนาดนี้มันก็ใช้ไม่หมดหรอกนะ เอาจริงๆ คือสร้างแบบสร้างโอเวอร์อะ เข้าใจไหมฮะ <laughs> มันคือการสร้างโอเวอร์มากๆอะนะฮะ มันเป็นการการการเปลืองทรัพยากรสูงสุดเลยนะเนี่ย เดี๋ยวนะตรงนี้เราอยากใช้เป็นกระจกก่อนเพื่ออะไร เพื่อบังหน้า ฮะ บังหน้ายังไง อ่ะ งง งง ง ก็จะได้แบบเวลาเราหันมาดูเองอะไรเงี้ย เออ เราก็ยังเห็นเอ้ย กระจก โอ้โห ลงทุนจังเลย เออ แต่ตอนนี้กระจกหมดแล้ว ลงทุนจังเลย ลงทุนจนหมดตัวเลยเนี่ย โอ้ my god กระจกฉันหมดแล้ว <laughs> เอาละไงล่ะ ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ไม่เป็นไร เราทำแบบกากๆก็ได้อะอะ ตอนนี้คืองบประมาณหมดแล้วนะฮะ <laughs> แล้วเรายังเหลือโครงสร้างไอ้โปรเจกต์ฟาร์มเหล็กอีกนะฮะ เดี๋ยวเราต้องไป หาซื้อกระจกเพิ่มมันเอง ฟังแล้วชีวิตดูน่าเศร้าไงก็ไม่รู้แฮะ อ่ะ โอ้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 มันมันมันคง โอเค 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 ได้อยู่ ได้อยู่ แปะ นะฮะ เราก็จะอย่างนี้ อย่างนี้ โอ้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  จะอะไรนักหนาเนี่ย โอ้โอ้แอะแอะเนี่ยฮะ <laughs> โอ้ยโอ้ย นั่นไง เรียบร้อย โรงเรียนจีนนะฮะ อ่ะ โอเค คือถามว่า อ้าว จะขุดออกทำไมในเมื่อมันก็โอเคอยู่แล้วไม่ใช่เหรอนะฮะ คือเนื่องจากว่าเราจะเอากระจกที่เราขุดได้เอามาแปะอย่างนี้นะฮะ เนื่องจากว่าเวลาไอเทมมันบินขึ้นมาเดี๋ยวมันจะหลุดกรอบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อ่ะ ก็เปิดปากให้มันหน่อยแล้วกัน เออ นะ โอเคนะฮะ redstone ก็ซ่อมนะฮะ สามอันแบบนี้ แล้วก็ เอ่อ repeater ก็ เอ่อ อย่างนี้ โอเค เรียบร้อยนะฮะ เสร็จแล้ว ถามว่าตรงนี้ทำยังไงต่อ นั่นน่ะสิ ทำยังไงต่อ โอ๊ย เจ็บ อ่า เราก็ เอ่อ พยายาม เอา hopper ให้อยู่ล่างที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อเป็นการประหยัดงบประมาณ hopper นะฮะ เออเราอุดอย่างนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะล้นนะฮะ จริงๆเก็บแค่ไอ้สองกล่องใหญ่แค่นี้โอ้ เหลือเฟือ นะ บอกเลยว่าเหลือเฟือแน่นอนนะฮะ ดังนั้นแล้วเราทุบด้านนี้ออกแล้วกันนะฮะ เป็นการประหยัดงบประมาณ เดี๋ยวเราต้องเอาไปลงทุนกับฟาร์มเหล็กอีกนะฮะ ก็อย่างที่รู้กันนะฮะว่าฟาร์มเหล็กในสมัยนี้เนี่ยนะมันแบบคุ้มค่านะฮะ คุ้มค่ามากๆเลยทีเดียวนะฮะ ดังนั้นแล้วเราไปลงทุนกับอุ้ยตกใจหมดเลย <laughs> ขวานพังต่อหน้าต่อตา เราเอาไปลงทุนกับฟาร์มเหล็กดีกว่า แต่จริงๆแล้วใน Skyblock ก็อย่างที่บอกนะฮะว่า <laughs> มันก็ทรัพยากรจำกัด ถึงเราจะมีเหล็กมากมายยังไงนะฮะ แต่ว่าของที่เราจะเอาไป craft กับเหล็กเนี่ยมันก็มีจำกัดไง ดังนั้นแล้วเราจะสร้างฟาร์มเหล็กเยอะแยะไปเนี่ยมันก็คงเออไม่คุ้มเท่าไหร่นะฮะ ไม่ไม่เหมือนกับในซีซั่นสิบเอ็ดนะ อันนั้นคือสี่ฟาร์มเลยนะฮะ ก็จะได้เหล็กแบบปริมาณที่รวดเร็วนะฮะ อันนั้นก็คือมันเป็นทั้งโลกที่ต้องใช้ทรัพยากรเยอะ แต่อันนี้มันใช้ทรัพยากรน้อย จริงๆแล้ว อันนี้ทำแค่หนึ่งฟาร์มก็พอแล้วนะฮะ ไม่ต้องทำอะไรยุ่งยากมากมายนะฮะ ไม่ต้องหรูหราหมาเห่านะฮะ ทำไมวันนี้ชอบคำว่าหรูหราหมาเห่าจังเลยนะฮะ งั้นเอาอย่างนี้แม้เราเอาไปไว้ก็อุ้ยตกใจอีกอะเฮ้ยเจ้านี่นี่ขายอะไรดีๆบ้างเนี่ย โอ้โห แต่ละอย่าง แต่ละอย่าง เอ้ย Nautilus Shell ก็น่าสนใจแต่ว่าแบบ Emerald ไม่มี <laughs> Emerald ไม่มีนะ ไม่มีนะจ๊ะ โอเคนะฮะ ดังนั้นแล้วเดี๋ยวเรายุบเหลือแค่สองแถวหน้าแล้วกันนะฮะ <laughs> ทำไปทำมารู้สึกว่าจากความอลังการทั้งหมดเนี่ย มันยุบหายไปหมดเลย เออ แล้วเสียงเป็นอะไร เออ นะ โอเค เอาขวานพังๆมาใช้ก่อนนะฮะ คือไอ้ขวานพวกนี้ถามว่าทำไมมันพังเร็วจังเลยทำไมมันมีเยอะแยะจังเลย ก็ส่ง quest นั่นแหละนะฮะ ก็คือ quest มัน bug มันก็เลยได้ของฟรีมาหานะฮะ ก็อย่างที่รู้กันนะเนาะ แล้วเราเอาขวานใหม่มาทำอะไรทำไมมันพังเร็วจังเลยนะฮะ ก็เอาไปตัดต้นไม้นั่นแหละ เพื่อเอามาทำงบประมาณพวกนี้แหละนะฮะ เอามาทำกล่องเนี่ยแหละ โอ้โห ตัวกินไม้ชั้นดีเลยแหละ นะ แต่ไม่ใช่ปลวกนะฮะ โอเคนะฮะ ตรงนี้ก็อาจจะต้องต่อน้ำ เอ้ย ต่อน้ำอะไรล่ะ จะให้ hopper run ตั้งแต่ตรงนี้มันก็แบบ เอิม เปลืองนะ อะไรอย่างงี้เนี่ย โอ้ เกือบแล้ว เกือบนึกว่าหาย โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราเอารางน้ำมาต่อตรงนี้ดีกว่า อ่า ฟังดูดีหรือเปล่า ประมาณการกันก่อน คือตรงนี้มันจะเป็น hopper ถูกไหมฮะ ดังนั้นแล้วเราต้องให้น้ำอ่ะมันลง hopper ตั้งแต่ตรงนี้ น้ำน้ำมันก็จะได้ไหลลงมาตรงนี้ อ่า แล้วก็ทำที่กั้นสักนิดนึง อ่า มันเป็นรางน้ำอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ทำให้มันไม่ตกอะไรเงี้ยฮะ <laughs> ไอเทมไม่ตก ให้มันไม่ร่วงโลกนะฮะ ไม่ไม่วิ่งแล้วก็แหกโค้งไปนั่นเองนะ อ่า ตรงนี้ก็ต้องให้ความสว่างด้วยนะ ไม่งั้นมันจะมืดเกินนะฮะ เป็นอะไรก่อน นะ เดี๋ยว เออมันก็มีสิทธิ์ monster มาเกิดอะไรอย่างนี้นะฮะ อันตรายฮะ อันตราย แล้วก็ตรงนี้อาจจะต้องเอ่ออุดอย่างนี้นิดนึง อ่า อะไรอย่างนี้นะฮะ แล้ว pack ice เนี่ยอาจจะต้องได้ใช้ด้วยนะ เอ๊ะ เอ๊ะ เหมือนมีตัวอะไรดัน เดี๋ยวนะ มันอยู่ไหน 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 ฮัลโหล ฮัลโหล อยู่ไหน เอ้า เอ้า หาย หายไปไหน เอ้า หาย เออ อย่านะ อย่าให้โผล่มาให้เห็นนะ ล่วงโลกแน่ หรือมันล่วงไปแล้ว นั่นน่ะสิ เราก็ไม่รู้นะฮะ ชะตากรรมชีวิตเขาจะเป็นยังไง อ่า แต่ตอนนี้ก็คือ โอเค มันก็จะไปอย่างนี้ โอเคนะ มาหยุดตรงโค้งพอดีด้วย แหม <laughs> โอ้ย แล้วมาหยุดอะไรตรงโค้งนี้ เดี๋ยวต้องทำแพ็กไอซ์มาอีกสักสองอันนะฮะ อ่ะ ตรงนี้เราอุดนะฮะ เอ้ย เราอุดอะไรล่ะ เราขุดนะฮะ อ่ะ แล้วตรงนี้เนี่ย บริเวณตรงนี้ อ่า เอิ่ม เอ่อ แพ็กไซส์ โอ้ เราไม่ได้คราฟมาแม่ แล้วจะใช้ยังไง โอ้ บั๊กใช่ไหม โอเค เอ่อ สองอัน โอเค แข่งนี้ก็ฟรีนะ อืม ก็ชีวิตสบายไปนะฮะ แค่ต้องขยันขุดนะ ถ้าอยากได้ คือถามว่าทำไมไม่ทำ ไม่ ไม่มา ไม่ให้มาโค้งตรงนี้ ไม่ บางทีมันอาจจะแบบวิ่งมาแล้วก็แหกโค้งแล้วก็ชนตรงเนี้ย แล้วเสร็จแล้วมันก็ไปต่อไม่ได้ เข้าใจปะ คือตรงเนี้ย ถ้ามันเป็นมุมปุ๊บ มันก็เหมือนกับไม่มีน้ำพัดพา ไม่ มันไม่ได้บอกกระแสไง ว่าจะไปทางไหน ซ้ายขวาหน้าหลังอะไรเงี้ย มันไม่ได้บอกนะ แล้วมันก็อาจจะมาค้างอยู่ที่ตรงนี้ ถ้าตรงนี้มันเป็นแบบ ถ้ามันเป็นบล็อกเนี้ย มันก็อาจจะเออได้แบบ แล้วฉันต้องไปทางไหนต่อล่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ดังนั้นแล้วเราทำก่อนที่จะถึงแหกโค้งอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ มันก็จะได้แบบปึ๊บไหลลอดมา อ๋อ ต้องไปตรงนี้ต่ออะไรอย่างเงี้ย โอ้ยแม้บอกแล้ว ใช้สองอัน แต่ถามว่าสองอันพอดีไหม มันก็ อืม ต้อง ต้องรอดูนะฮะ แต่ดูท่าแล้วน่าจะเกินนะฮะ เอ่อ สแลบ แปะเข้าไปอย่างนี้นะฮะ แล้วก็น้ำ โอเคนะฮะ แหมไม่คุ้มเลยเนาะ คือจริงๆแล้วถามว่าถ้าไม่อยากใช้แพ็คไอซ์ทำยังไง ก็วิธีง่ายๆก็คือทำให้มันเป็นน้ำขั้นบันไดอะนะฮะ ก็คืออาจจะให้น้ำมันไหลมาตรงเนี้ยด้านบล็อกตรงนี้ พอมันหยุดไหลตรงนี้ใช่ไหม อ่ะ สมมติหยุดไหลตรงนี้ก็ลงมาจากบล็อกนี้ใช่ไหม ก็ลงมานะ หนึ่งระดับอะไรอย่างเงี้ย อ่า ก็อย่างเช่น เอิ่ม ทำยังไงดี อ่า ไอ เอส warp M ก่อน ไปเอาตัวอย่างเก็บตัวอย่างมาก่อน โอ้ ไหนๆก็มาละ ขอหน่อยแล้วกันนะ เผื่ออนาคตได้ใช้ แล้วก็ทับ back นะฮะ เออ เออ <laughs> เดี๋ยวนะ <laughs> สตั๊กอยู่ข้างบนแล้ว โอเค ทับโฮมก็ได้อะ แล้วก็เดินไกลอีกแล้ว ชีวิตมันไกลเหลือเกินนะ อยากบินได้แล้วอะ แล้วคือ The End ในโลกนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าจะเป็นในลักษณะแบบไหน เออ นั่นสิ ก็อยากรู้เหมือนกัน เออ ก็รอดูกันต่อไปนะฮะ แต่จริงๆแล้ว The End ของ Minecraft ปกติมันก็เป็นวอลอยู่แล้วนะ เออ มันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ยังไม่ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันนั่นเอง ก็อาจจะให้น้ำมันไหลมา โอ้ย จะลงทุนไปไหมเนี่ย น้ำมันไหลมาอย่างนี้ถูกไหมฮะ อ่า แล้วเสร็จแล้วเราก็ เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราก็ต้องอุดตรงนี้ก่อนเนาะ เอิม อ่า อย่างนี้ อย่างนี้ เราก็ต้องอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย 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 เออ เนี่ยเห็นไหม มันก็จะเป็นการแบบเหมือนกับ พออันนี้มันบล็อกที่ แปด ใช่ไหม สมมุติว่าตรงเนี้ยคือบล็อกมันจะแห้งละ เออ เออ อันเนี้ยบล็อกที่แปดใช่ไหม แล้วบล็อกต่อไปปุ๊บก็คือน้ำมันไม่ไหลละ เหมือนเมื่อกี้ที่เห็นนะฮะ ก่อนวาง packed ice เนี่ยนะฮะ ก็คือมาถึงตรงมุมปุ๊บน้ำมันไม่ไหลอ่ะ ไอ้น้ำไหลบล็อกสุดท้ายตรงนี้นะฮะ ขุดลงไป แล้วมันก็จะต่อได้อีกแปด แปดบล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ทำเป็นนาขั้นบันไดอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ละน้ำมันก็จะไหลไปเรื่อยๆ แล้วก็กะระยะทางความสูงอะไรอย่างเงี้ย เออ ระยะทางอะไรล่ะ ก็กะความสูงเอานะฮะ แล้วก็ค่อยๆให้มันไหลลงไปอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องขึ้นมาสักสามระดับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ให้มันไหลลงไปไหลลงไป ก็ไม่ต้องใช้ packed ice อ่า ไอเทมมันก็จะค่อยๆลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆ อ่า นะฮะ เราก็จะลงไปอยู่ตรงนั้นนั่นเอง ก็จะไม่ต้องใช้ packed ice อะไรให้มันยุ่งยากนะฮะ วุ่นวายอะไรอย่างงี้ เออ มันก็เป็นวิธีที่น่าจะดีนะฮะ สำหรับคนที่ไม่มี packed ice อะไรอย่างงี้เนาะ ก็จะสบายไปนั่นเอง ถ้าสมมติเราโยนมาปุ๊บ มันก็จะแหกโค้งไปตูมเรียบร้อยนะฮะ ลืม <laughs> ลืม ลืมอันนี้ ลืมกั้นอาณาเขต <laughs> ลืมไป แหกโค้งไปเลยเป็นไงล่ะ เสียดายบล็อกไหม อ่ะ อ่ะ มันลงไหม ลง ลง แต่ว่ามัน มันเกิน มันเท่านี้ อ่ะ ทีนี้ อ่ะ โอเค ปึ๊บ อ่ะ stuck นะฮะ stuck ลงไป อ่ะ เรียบร้อยนะฮะ ปึ๊บ อ่ะ เรียบร้อย อู้ โอ้ ว้าว โอ้ so cool อ่ะ มันก็ลงมากล่องนี้ก่อน อ่ะ ไม่เป็นไรนะฮะ มันก็จะลงมากล่องนี้ก่อน ไม่เป็นไร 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 ไม่ได้ซีเรียสนะฮะ ไม่ซีเครียสนะฮะ ซีเครียส โอเค ต่อไปนี้นะฮะ ฟาร์ม Sugarcane ของเรานะฮะ เป็นอะไรก่อน แล้วเราจะไปซ่อม develop อุปกรณ์ของเรายังไง ไม่นะ อ๋อ ดีดีดีฝั่งนี้มัน เออ นี่นี่นี่อาศัยน้ำนี่เลย อ่า อ๋อ ด้านล่าง ด้านล่างมันก็มีทางอยู่ โอเค อ่ะ เราก็เดินตามหา อู้ มันเริ่มเก็บเกี่ยวแล้ว เดี๋ยวมาดูผลผลิตกัน อ่า นี่เห็นไหม เห็นไหม มันเก็บของอัตโนมัติ อืม ดีนะฮะ ชีวิตดีดีอ๋อ ฟาร์มนี้แน่เลยนะ เออ ฟาร์มนี้แหละ เออ ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าเมื่อกี้มันมี มัน มัน มันมีต้นหนึ่งโตสามอะไรเงี้ย เออ เออ แล้ววิธีการทางลงนี้คือแบบลำบากเหลือเกินเนาะ อืม <laughs> หรือชีวิตลำบากลำบนกับชีวิตเหลือเกิน อ่ะ ในส่วนตรงนี้ก็ปักทอสสักนิดนึงนะฮะ เป็นสง่าราศีไม่ใช่นะฮะ กัน monster เกิดนะฮะ เพื่อความปลอดภัยนะฮะ safety first นะฮะ ส่วน เอ่อ security second เอ้ย ไม่ใช่นะ ไม่เกี่ยว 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 อ่ะ ปักไว้ตรงนี้เป็นเด่นสง่าราศี เอ้ย แต่จะว่าไปทอสนี่ก็ปักเกือบที่จะแบบ เอ้ย เกือบจะสวยแล้วนะ ขยับอีกนิดนึงแล้วกัน คือนี่คือปักมั่วนะเนี่ย มันไม่ได้กะคำนวณคำเนินอะไรเลย โอ้ย จริงๆ เฮ้ย ดูดิ มันมีความแบบเป็นระยะห่างที่พอดีกัน โอ้โห อันนี้วางผิดไปนิดนึงเองนะ ก่อนอันนี้ โอเค ตอนนี้ฟาร์มของเราก็ถือว่าเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะฮะ อ่า ตอนนี้เราก็เป็นระบบเก็บของอัตโนมัติถึงจะไม่ใช่ที่ต้องการให้มันลงกล่องนี้ก่อนก็ตามอ่ะนะ เออ อ๋อ มัน มัน เออ เออ มันแปลกดีเนาะ เออ มันแบ่งแยกกัน เฮ้ย อืม แปลกนะฮะ แต่เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเราก็มี Sugarcane อัตโนมัติแล้วนั่นเองนะฮะ ซึ่งเราก็สามารถนำไปแลกกับเจ้า Villager ตรงนี้ได้ อ่า เอามาแลกกับร้านค้าได้ เราก็จะได้มี Emerald แล้วก็เอาไปแลกซื้อขายของอื่นๆต่ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็เป็นการขายต่อยอด Fortune สาม เอ๊ะ Fortune มันมีถึงเท่าไหร่ Fortune ห้า ป่ะ ไม่ อันนั้นมัน Efficiency Fortune มันมีถึง Fortune สี่ ป่ะ เอ้ย ไม่รู้ว่า อันนี้ไม่แน่ใจลืมไปแล้ว มันนานแล้วอะ มันเหมือนประท้วงกันอยู่เลยอะ รู้สึกผิดอันเนี้ย เหมือนว่า เฮ้ย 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 สักครู่ สักครู่ <laughs> เจอ Mending ก็คือแบบต้องเอาสิจังหวะนี้นะฮะ ไม่เอาไม่ได้นะฮะ เอ๊ะ หรือว่า เอ็น พี ซี มันเปลี่ยนงานไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันประท้วงที่เราไม่ยอมซื้อของกับมันหรือเปล่า เป็นไปได้นะฮะ มีทฤษฎีที่รองรับ ทฤษฎีตัวเองนี่แหละนะฮะ คือม่วงขึ้นมาเอง <laughs> นะ ถามว่าเชื่อถือได้ไหม อย่า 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 นะ อย่า อย่า ส่วนถามว่าหนังสือเอามาจากไหนก็คือคราฟหนังวัวนะฮะ หนังวัวก็นั่นแหละนะฮะ ฟาร์มวัวนะฮะ เยอะแยะ ผมเทไป อ่า เดี๋ยวขอจองคิวตัวนี้ไว้ก่อนนะ อย่าเปลี่ยนนะ อย่าเปลี่ยนนะ Emerald โอเค ฮะ ถามจริง ถามจริง เฮ้ย น้อยไปวะ แต่ตอนนี้ก็ถือว่าจองเอาไว้ละ โอเค จองตัวนี้เอาไว้ละ ตอนนี้ก็ต้องขาย Mending ให้เราตลอดกาลนั่นเอง เย้ คือแต่ละตัวนี่คือแบบเราไม่ เออ จริงๆแล้ว เออ พวกคลิกเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าจะขายแค่ เนี่ย ขายแค่เนี้ย แล้วก็คือมัน มัน มันแทบไม่มีอะไรที่แตกต่างกับจากชาวบ้านเลยนะฮะ ยังไงก็อย่างเช่นแบบ คือยังไงที่มันไม่แตกต่างกับจากชาวบ้านก็คือแบบทุกๆตัวแทบจะขายเหมือนกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอไปถึงเลเวลที่มันเป็นเลเวลสุดท้าย diamond มั้งไม่ก็ emerald อะไรสักอย่างนี่แหละจำสีไม่ได้นะฮะ เราก็จะเปิดให้ซื้อขาย Enchant O Battle นั่นเองนะฮะ O Battle โอ้โห สำเนียงแบบ อืมนะ ก็จะเป็น เอ่อ ขวดเลเวลในการซ่อมของของเรานั่นเองนะฮะ ไม่มี Mending อ่ะ ตอนนี้ก็เอาแค่นี้ไปก่อนนะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ จุ๊บๆ อ่า ได้เลย โอ้ย สิบสอง อันแล้วเราก็เอาไปซื้อ Mending ได้ดิ เฮ้ย เนี่ย มันก็ขายอะไรประมาณนี้เนี่ยนะฮะ โอ้โห ไม่คุ้มเลยอ่ะ ก็ต้องค่อยๆซื้อ โอ้ เดี๋ยวนะ เอาอย่างนี้เราก็มี redstone แล้วดิ เออ ใช่ ทำไมลืมนึกไปเลยอ่ะ redstone นึกว่าต้องขุดแร่อย่างเดียว อันนี้คือยังทำไม่เสร็จนะฮะ ก็ทิ้งไว้ก่อนนะฮะ โปรเจกต์นี้ยังทิ้งไว้ก่อนนะฮะ ขี้เกียจนะฮะ เฮ้ย เราลืมไปเลยว่า redstone มันก็สามารถซื้อจาก villager ได้อ่ะ เฮ้ย ลืมไปเลย เดี๋ยวนะ ไปดูก่อนว่ามี โอ้ หายไปไหนหมด หายไปหมดเลยนะฮะ ทิ้งเราไปทำไม นะ เอา Rotten Flesh ออกมาเยอะๆเลยนะฮะ Rotten Flesh คือแบบเกลื่อนโลกนะฮะ มีเยอะนะฮะ หรือเปล่า จะหมดแล้วเนี่ย หมดครั้งแล้วเนี่ย เฮ้อ เออ นะ ต้องขยันมาปั๊มบ่อยๆนะฮะ เออ ในฟาร์มนี้เอามาให้หมดเลยนะฮะ มีเท่าไหร่ปล้นมาให้หมด นั่นแหละ เอ่อ เราเหลือไว้สักสองอันนะฮะ เผื่อได้ใช้ฉุกเฉินในอนาคตนะ เผื่อเอาไปทำนู่นทำนี่นะฮะ เอ่อ คุ้มไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ ถ้าจะคุ้มกว่านี้ เราต้องกลับบ้านก่อน กลับบ้านเสร็จปุ๊บ เราทำอะไรต่อ เอ่อ หยิบหนังวัวออกมา ไม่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  กล่องหนังวัวอยู่ตรงนี้ นี่นี่นี่หนังวัวอันสุดท้ายนะฮะ ถามว่าหาเพิ่มได้ไหม หาเพิ่มได้นะฮะ แต่ตอนนี้ยังไม่หานะฮะ โอเคนะฮะ โอ้โอ้โอ้ทำในนี้เลยก็ได้ เออ ใช่ใช่ใช่ โอเคนะฮะ เสร็จแล้วเราก็วิ่งไปที่หมู่บ้านวิลเลจเจอร์นะฮะ ไม่ใช่หมู่บ้านสิ มันต้องเป็นร้านค้าเนาะ แล้วก็วิ่งลงไปชั้นล่างสักนิดนึงนะฮะ จริงๆแล้วตรงกลางน่าจะเจาะเอาไว้มากเลย ให้ลงมาแบบเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ก็เอาตัว craft ไป service ทุกชั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ ไม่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  ไม่ เราก็ครบแล้วนี่ เออ เราก็ craft มาครบแล้วนี่ เออ ทำอะไรต่อเนี่ย นะ โอเค ได้ mending มานะฮะ เราจะต้องเอาไปตี enchant enchant เดี๋ยวนะ anvil อยู่ตรงนั้น โอเค สุดยอดไปเลย นะ เราก็จะได้มีที่ขุด enchant แต่ถามว่ามี unbreaking ไหม ยังไม่มีนะฮะ ก็รอ เอ็น พี ซี กันต่อไป แหม สามเลเวล โอ้โห คุ้มอ่ะ อย่างคุ้มอ่ะ บอกเลยอย่างคุ้ม โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราไปแลกกับ เอ่อ villager กันต่อนะฮะ เราก็จะได้ซ่อมที่ขุดดีด้วยนั่นเอง อุ้ยที่ขุดเราแบบ มันเริ่มมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วอ่ะ มันหรูหราหมาเห่า <laughs> จริงๆ ไอชุดเกราะมันไม่ มันไม่มีมันดิ้ง มันไม่ต้องถอดก็ได้นะฮะ จริงๆแล้ว โอ้ โอ้ เต็มแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะ ตอนนี้ไม่ประท้วงใช่ไหม โอเค ไม่ประท้วง เดี๋ยวนะ มีตัวไหนประท้วงอีกไหม ไม่มี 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 ใช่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  เราก็คือแบบประท้วงนี้คือมัน มัน เพราะมันไม่ได้นอนหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าตอนนี้คือมันถามว่ามันนอนได้ไหมในสภาพแบบนี้ ก็เคยทดลองมาแล้วมันนอนได้แต่มันไม่นอน งงไปดิ <laughs> นะ ตอนนี้ที่สุด ที่สุด ที่ขุดเราก็ซ่อมใกล้เต็มแล้ว คราวหลังเราก็เอาไปใช้ได้แบบสบายใจแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ นั่นแหละ แล้วยิ่ง เอ่อ ถ้าเราได้ librarian มานะ แล้วก็มีตัวของ Unbreak นั่นแหละนะฮะ โอ้ spider เอ้ย ไม่ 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 เอ่อ อะไรนะ เอ่อ เอ่อ ซอมบี้ขี่ไก่มันเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้ว่า เอ้ย แต่โชคดีมากเลย โชคดี ถามว่าโชคดีมัน มันได้ประโยชน์อะไรก็ไม่มีประโยชน์นะฮะ นั่นแหละนะฮะ เป็นคำตอบที่ทำให้ต้อง ต้องปากท้อนนะฮะ เออ เออ เอ้ย เอ้ย ไอหนูมา คือซอมบี้สายตามัน ระยะสายตามันไกลอะนะฮะ ไกลกว่าไอ้พวกนั้นอีกนะฮะ เดี๋ยวนะ มันกระโดดไม่ได้หรือไง มันแย่งขนไก่เราอะ เออ มันไม่กระโดดด้วย เออ แปลกดี เดี๋ยวเราเราลืม เผื่อบางที บางทีเราลืมอะไรอย่างเงี้ย เออ เอ็มแล้วแต่จริงๆควรจะใช้ อี ใหญ่นะ เออ นั่นดิ ไม่ทันละ ไม่ทันละ <laughs> ไม่ทันละ โอเคนะฮะ ตรงนี้ก็เป็น Sky Shop นะฮะ คือ คือบอกให้มันเหมือนกับรู้ว่านี่คือร้านอะไรอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ สิบสอง Emerald นะ ถ้าจำไม่ผิด เอ่อ แล้วก็เป็น Mending N ไม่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  Librarian โอเค ดีลเด็ดๆนะฮะ จัดทุกๆเที่ยงคืน อ่า ไม่ใช่ละ ในอนาคตเรา เอ่อ ในคลิปหน้าเราจะมาทำฟาร์มอะไรต่อ จะมาทำสิ่งอะไรแปลกๆ แต่คิดเอาไว้นะครับว่าในคลิปหน้าอาจจะมาเริ่มทำฟาร์มเหล็ก หรือเปล่า หรืออาจจะไปทำอะไรอย่างอื่นก่อน คั่นรายการอะไรอย่างนี้นะฮะ เพื่อแบบอาจจะรวบรวมทรัพยากรนิดนึง อาจจะหมดไปกับฟาร์มนี้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะขอเวลาไปรวบรวมทรัพยากรก่อน ก็อาจจะเอา เอ่อ โปรเจกต์อื่นๆ เอาขึ้นมาทำก่อน เดี๋ยวรอติดตามชมกันในสัป เอ่อ ในคลิปหน้านั่นเองนะครับว่าเราเนี่ย จะทำเป็นฟาร์มอะไรนะฮะ หรือว่าเป็นสิ่งก่อสร้างอะไรเนาะ เดี๋ยวติดตามชมกัน ส่วนวันนี้นะฮะ จบคลิปเพียงแค่นี้นั่นเองนะฮะ เอ่อ พบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อน สวัสดีครับ